วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต่างชาติชมประเทศไทย แต่กลับกลายเป็นดราม่าซะอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นมาดูกันค่ะ โดยต่างชาติคนนี้เขาบอกว่าหนึ่งในเหตุผลที่รักประเทศไทย ก็คือประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่หลากหลาย และชาวต่างชาติก็มักจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และรู้ไหมว่าบางที่สามารถเข้าพักได้ฟรีนะ นี่แหละคือความเมตตาและการต้อนรับที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ นี่คือวัดไทยที่ฉันเข้ามานอนได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย ช่างเป็นประสบการณ์ที่สงบและน่าจดจำจริงๆ ขอบคุณสำหรับความเอื้ออาทรของพวกเขาโดยในคลิปวิดีโอนะคะ ครีเอเตอร์ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เห็นชัดเลยค่ะ บอกว่าคุณเห็นนี่ไหม เนี่ยเหมือนกับเป็นวัดในประเทศไทยเลยนะ เขาเรียกว่าวัดไทย และฉันเองก็ชอบเดินทางด้วยเนี่ยสิ ฉันนะมักจะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ แต่ว่าคืนนี้ฉันขอนอนที่นี่ละกันนะ เนี่ยคือด้านในและนี่คือจักรยานแล้วก็กระเป๋าเป้ของฉัน เขาอนุญาตให้ฉันพักได้ที่นี่ฟรี มีไฟฟ้าให้ใช้ฟรีด้วยนะ แถมยังมีพัดลมอีกต่างหาก และนี่ก็คือห้องน้ำ โอ้โห ดูสะอาดมากๆเลยอะดูสิว่าประเทศไทยเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ว่าแบบฉันรู้สึกว่าน่าทึ่งมากที่เนี่ย ฉันรักประเทศไทยจริงๆ ฉันไม่ต้องการที่จะจากไปเลยมีบางคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าประเทศไทยจะใจดีกับทุกๆคน แต่ว่าไม่อยากจะให้ใช้ช่องทางแบบนี้เพื่อหาผลประโยชน์จากคนไทย อย่างน้อยก็น่าจะบริจาคเงินเพื่อช่วยรักษาวัด เพราะว่าคนไทยก็บริจาคเงินให้วัดเหมือนกัน โดยครีเอเตอร์ตอบนะคะบอกว่าใช่เลยเธอพูดถูก วันนี้ฉันได้บริจาคบางสิ่งบางอย่าง และฉันก็ถามที่วัดนี้แล้ว ว่าฉันสามารถจะทำอะไรให้พวกเขาได้บ้างไหม และพวกเขาก็ได้แจ้งให้ฉันทราบเรียบร้อยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าวัดไม่ใช่สถานที่พักฟรีสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ว่าในบางกรณีก็สามารถเข้ามาขอที่หลับนอนได้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดมีทางเลือกก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะจ่ายค่าใช้จ่าย เพราะว่านี่คือวัดไม่ใช่สถานที่พักแรม แล้วก็ไม่ใช่โรงแรม พระภิกษุก็จะใช้สถานที่นี้เป็นที่พักแล้วก็ปฏิบัติธรรมบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเข้าใจว่านักท่องเที่ยวประทับใจในความดีของคนไทย แต่ว่าไม่ควรจะชักชวนนักท่องเที่ยวคนอื่น ให้มาเอาเปรียบความใจดีของคนไทย ขอบคุณที่มาเที่ยวเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจไทยค่ะ ครีเอเตอร์ก็มาตอบนะบอกว่าเข้าใจขอบคุณครับ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่วัดพุทธส่วนใหญ่จะจัดหาที่พักชั่วคราวให้กับผู้เข้าชม และนอกจากนี้พวกเขายังสามารถรับอาหารฟรีในตอนเช้า หลังจากที่พระภิกษุสงฆ์กลับมาจากการบิณฑบาตตามหมู่บ้าน และในทางกลับกันก็สามารถช่วยได้โดยการบริจาคเล็กน้อยก่อนที่คุณจะออกจากวัด บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าบางวัดก็จะมีที่พักให้สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยการถือศีลแปด นั่งสมาธิและเดินจงกรม แต่ว่าเป็นสถานที่ที่จะต้องสำรวมให้มาก บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถึงพระท่านจะให้พักฟรี ไม่เรียกร้องค่าใช้จ่าย แต่อย่างน้อยก็ควรจะสมทบทุนจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด เพราะว่าพระท่านจะไม่สามารถเรียกร้องได้ เป็นข้อบัญญัติที่พระสงฆ์ไม่สามารถเรียกร้องได้ ชาวพุทธทุกคนนั้นรู้ว่าพระก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนกัน บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าพระภิกษุไทยไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อเห็นว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือ และผู้ที่บอกว่าเมตตาและเอื้ออาทร พวกเขาก็ไม่ควรจะถูกเอารัดเอาเปรียบ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ฉันขอแจ้งเอาไว้นิดนึงค่ะ ว่าวัดนั้นไม่ใช่ฟรี Airbnb เพราะฉะนั้นควรจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ห้องพักฟรีที่วัด เนื่องจากไม่เหมาะสม หรือหากมีวัตถุประสงค์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรจะต้องสมทบทุนด้วยการบริจาค บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าที่นี่คือวัดสำหรับเอาไว้ให้ผู้คนใช้เวลามาอยู่ที่นั่น เพื่อศึกษาพระพุทธศาสนา ไม่ใช่สถานที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปค้างแรม ถึงแม้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องค้างคืนที่วัด เราก็มักจะบริจาคเงิน เพราะว่าในชีวิตนี้คงจะไม่มีอะไรฟรีบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพระภิกษุสงฆ์มักจะคิดถึงผู้คนเสมอ ไม่ว่าคนที่เข้ามาจะมีจุดประสงค์อะไร ขอให้คุณอยู่อย่างสงบสุขนะเพื่อน แต่ว่าที่ระวังเนี่ยก็คือผีนี่แหละ แล้วก็มีคอมเมนต์ข้างบ้านอีกแล้วนะคะ บอกว่ามาที่ประเทศคัมโบสิ เป็นประเทศที่ดี และที่พักก็ดีกว่าที่คุณพักอยู่ตามในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ครีเอเตอร์ก็เลยตอบเป็นอีโมจิทำหน้าแบบตลกแล้วก็หัวเราะค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าวัดไทยจะยินดีต้อนรับทุกๆคน มีที่นอนแล้วก็อาหารให้ แต่ว่าผู้ที่เข้ามาควรจะบริจาคตามที่คุณต้องการ และควรจะบอกด้วยว่าควรจะต้องทำอย่างไร บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนไทยเมืองพุทธมีจิตใจงดงาม มีเมตตากรุณา และช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน บางคนบอกว่าพระภิกษุสงฆ์ไทยและศาสนาพุทธมักจะสอนเรื่องการให้ใจดี มีความเมตตา และพระภิกษุสงฆ์ก็ต้องการความสงบสุขสำหรับการฝึก ฉันแนะนำนะ ไม่อยากจะให้พฤติกรรมนี้เป็นแบบอย่างกับคนอื่น เพราะว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ บางคนก็บอกว่าโดยปกติแล้ววัดไม่ใช่สถานที่สำหรับนักเดินทางที่จะขอไปเข้าพัก หวังว่านี่จะเป็นครั้งเดียวที่คุณจะทำแบบนี้นะ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ นักท่องเที่ยวคนนี้เหมือนกับว่าเขาจะเดินทางมากับเพื่อนเขาสองคน บอกว่าเวลาไม่ใช่สิ่งมีค่าที่สุดที่คุณมี แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยทำมันยิ่งคุณสร้างความทรงจำมากขึ้นเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งมีค่าน้อยลงในชีวิต รู้ไหม วันนี้ฉันใช้เงินศูนย์บาท และฉันก็ได้สร้างความทรงจำที่ดี และโอบกอดช่วงเวลาดีๆ ดูสิ วันนี้ฉันได้รับข้อเสนอฟรี มีคนให้ฉันขึ้นรถมาอีกละ โดยคลิปนั่งท้ายรถกระบะอันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่ต่อระหว่างนักท่องเที่ยวคนนี้เดินทางจากสปป.ลาว แล้วก็มาที่เมืองไทยค่ะ พอมาเมืองไทยก็คือขี่จักรยาน แล้วก็มานอนพักฟรีที่วัดนี้แหละค่ะมีต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ วินเซนต์ แจนเซน บอกว่าถ้าเกิดไปฝรั่งเศสจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างเด็ดขาด รู้ไหมว่าที่ยุโรปเนี่ยโดยทั่วไป อันตรายมากๆ โดยเฉพาะในกรุงปารีสบางคนค่ะเขาบอกว่าโอ้โห เห็นคลิปที่เขาแบบไปนอนพักฟรีที่วัด อยากจะบอกว่าบางวัดเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวไปอยู่ที่นั่นนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยวัดส่วนใหญ่ก็จะมีโบราณวัตถุมากมาย creator มาตอบนะบอกว่าฉันเข้าใจ แต่ว่าฉันคิดว่าการที่ฉันได้มาพักที่เนี่ยฉันโชคดี และรู้ไหมฉันน่ะเคยทำแบบนี้มาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ทุกๆ ครั้งจะมีคนไทยที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็เปิดกว้างให้ฉันเนี่ยพักฟรีหลายๆที่เลยแหละแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนเลยนะมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วไม่รู้จะพูดยังไง เป็นผลจากฟรีวีซ่าหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากนี้คอยดูนะว่าจะมีนักท่องเที่ยวในลักษณะเนี้ยตามมาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์เขาบอกว่าในอดีตสมัยที่การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยแล้วก็ที่พักต่างๆยังไม่พัฒนา ไม่ได้มีที่พักตามแอปพลิเคชันเหมือนกับทุกวันนี้ ผู้คนที่เดินทางข้ามจังหวัด หรือเดินทางข้ามประเทศก็มักจะแวะพักที่วัดนี่แหละ และพระภิกษุสงฆ์ก็จะช่วยเหลือโดยการนำอาหารมาให้บุคคลเหล่านั้น คนไทยเราจะช่วยเหลือได้ในทุกๆโอกาส แต่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาหลายๆประเทศ แล้วก็เป็นลักษณะที่อยากจะได้อะไรฟรีๆ ทำไมถึงชอบทำแบบนี้ ในเมื่อคุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันมือถือได้ มีสถานที่พักแรมราคาถูกมากมาย โดยเฉพาะ Airbnb ทำไมคุณถึงไม่เตรียมตัวก่อนเดินทางว่าคุณจะไปพักที่ไหน แต่ในทางกลับกันเหมือนกับจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ พยายามจะหาที่พักฟรี มาเที่ยวเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยสักบาท มาโบกรถฟรี ฉันรู้สึกว่าแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถูกต้องนะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ